สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP สี่สิบ นะคะ EP สี่สิบ นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ได้เลยนะคะ มาวันนี้นะคะ วันนี้เริ่มต้นที่ราคา หกร้อย บาทนะคะ หกร้อย บาทรวมส่งแล้วนะ งดต่อรองนะคะ ราคา หกร้อย บาทนะ งดต่อรองนะคะ อ่ะเริ่มจากเลี่ยมกรอบเลยละกัน กรอบเป็นแบบนี้นะคะ กรอบเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลย น้องได้มาแบบพร้อมกรอบแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ น้องก็ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวน้องส่องกรอบให้ดูก่อนนะคะ สวยๆอ่ะ อ่า เขาเป็นตัวตัวเรือนนี่เป็นเป็นลงยาค่ะ เป็นลงยานะคะ หกร้อยบาทรวมส่งค่ะ หกร้อยบาทรวมส่งกรอบจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ กรอบเป็นแบบนี้นะ พร้อมกรอบเลยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาชัดเจนนะคะ ความคมของเหรียญนะคะ สวยๆเลยค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ นะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเจดีย์แบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ ส่วนขอบเหรียญจะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบเหรียญ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ทางไลน์ได้นะคะ หรือ สะดวกโทรก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้นะคะพร้อมกรอบเลย หกร้อย บาทรวมส่งค่ะ หกร้อย บาทรวมส่ง งดต่อรองเลยนะคะ งดต่อรองเลย สวยๆแล้วนะ หกร้อย บาทรวมส่งเลยนะคะ องค์นี้ เริ่มวันนี้เริ่มต้นกันที่หกร้อยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ไปพร้อมกรอบเลยนะ ไปพร้อมกรอบ ต่อมากะลาตาเดียวค่ะ กะลาตาเดียวแกะลาหูนะคะ เนี่ยค่ะ สินของเขานี่คือสวยนะคะ สวยงามเป็นกะลานะคะ พี่ๆเห็นไหม เป็นกะลา ไม่ใช่เรซินนะคะ เป็นกะลาเลย นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ กะลานะ เป็นแบบนี้ค่ะกะลานะ กะลาตาเดียวแกะลาหูนะคะ เป็นเนื้อกะลาค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ อ่า หกร้อยบาทรวมส่งค่ะ หกร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเหรียญอะไรไม่ทราบ เหรียญอะไรไม่ทราบนะคะ ด้านหลังเป็นงูแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นงูนะ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นกระไหล่ทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นะ ด้านหลังจะมียันแล้วก็มีรูปงูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ กระไหล่ทองทั่วทั้งองค์ ขอบเหรียญจะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบเหรียญสวยๆนะคะ อ่า หกร้อยบาทรวมส่งค่ะ หกร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาพระปิดตานะคะ พระปิดตา พระปิดตาเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ เก่าๆเลยนะ แบบนี้เลยนะ ได้พระตรงปกทุกรูปนะคะ ได้พระตรงตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ สวัสดีลูกค้าเก่าแล้วก็สวัสดีพี่ๆลูกค้าใหม่นะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ พระปิดตาอะไรไม่ทราบนะคะพี่ๆหกร้อยบาทรวมส่งค่ะ หกร้อยบาทรวมส่ง งดต่อรองนะคะ หกร้อยบาทรวมส่งนะ ต่อมา พระไพลีค่ะ พระไพลี นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลย อ่า มาดูกันนะคะนี่ เห็นไหมคะ สวยๆนะคะเนี่ย เก่าๆเลยนี่ค่ะ เป็นน้ำทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะ มาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ สวยๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก้นจะเป็นแบบนี้นะ พระไพรีหกร้อยบาทรวมส่งค่ะ หกร้อยบาทรวมส่งนะคะ งดต่อรองทุกกรณีแล้วนะคะ ต่อมาพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะ เนื้อหนึกๆเลย สีดำๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ลักนะคะ แต่เป็นลาพี่ นี่ค่ะ เนี่ย ฝังเข้าไปในเนื้อเลยเห็นไหม รายละเอียดคือดีมากค่ะ เนื้อหนึกๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ นี่เป็นลานะคะเนี่ย เป็นราดำนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะ เหรียญค่ะ อันนี้เหรียญ เหรียญเป็นเหรียญแบบเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะ นะ นี่ค่ะ รายละเอียดเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ น้องไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะ เหรียญเลี่ยมเก่านะ เลี่ยมเก่าๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ขอบไม่เห็นนะคะ ขอบไม่เห็นความเก่าของกรอบค่ะ ขอบมันไม่เห็นเลยนะ หกร้อยบาทรวมส่งค่ะ หกร้อยบาทรวมส่ง อันนี้เหรียญหลวงพ่อเกิดค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกิด พระอาจารย์เกิดนะคะ พระอาจารย์เกิดเก่าๆค่ะ ผิวแบบหิ่งๆเลยค่ะ หิ่งๆเลยนะ นี่ค่ะ อ่า พระอาจารย์เกิดนะคะ วัดสะพานนะคะ วัดสะพาน เป็นแบบนี้เลยค่ะนะ หน้าตานะ ชัดเจนสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะมียันแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบข้างก็จะเป็นแบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ นะ หิ่งๆเลยค่ะ <coughs> สวยๆนะคะ วันนี้ หกร้อยบาทรวมส่งงดต่อรองแล้วนะคะ ต่อมาหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน น้องไม่ทราบเนื้อนะคะ มาแบบนี้ไปแบบนี้เลย น้องยังไม่ได้ไปเช็คนะ มาแบบนี้ไปแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีเวลาไปเช็คเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อ เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อเงิน หกร้อยบาทรวมส่งค่ะ หกร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมา เห <coughs> รียญหลวงพ่อแดงค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเก่าๆ เก่าๆแล้วแบบคมๆเลยนะคะ นี่ สภาพเก็บคือดีมาก นี่ค่ะ ดูหน้าตา สภาพเก็บคือเขาดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ หูจะเป็นแบบนี้ค่ะ หูเก่าๆข้างในนะคะ คาบข้างในเลยติดเนาะ แล้วก็ขอบข้างจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาองค์สุดท้ายหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทรวมส่งค่ะเนี่ย อันเนี้ยหกร้อยบาทรวมส่งนะ ต่อมาอันนี้มเหสวนค่ะ รัดลวดนี่สนิมดีมาก นะคะ เป็นแบบนี้นะคะนี่ สนิม เก่าๆติดในเนื้อในซอกเลย นะคะ เก่าๆเลยนะคะนี่เห็นไหม นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะ พี่ๆท่านไหนชอบที่แบบว่าองค์พระอ่าสวยคลาสสิกนะ นี่เลยจัดเลย สวยจริง สวยเนี่ยฟันฝังฝังเข้าไปในเนื้อพี่ๆเห็นไหมคะนี่ สนิมนะคะ ความเก่าฝังเข้าไปในเนื้อเลยค่ะ นี่นะ ขอบเป็นแบบนี้นะ นะ เป็นแบบนี้เลย หกร้อยบาทรวมส่งค่ะ อันเนี้ยหกร้อยบาทรวมส่งนะ องค์ละหกร้อยบาทรวมส่งงดต่อรองทุกกรณีนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ได้ชม ติดตามทางช่องหนูทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ถ้าสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้เนาะ หนูคุยง่ายนะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ นี่ค่ะ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ แล้วก็สายด่วนค่ะ เข้ามาได้ ศูนย์แปดสามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม นะคะ สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ด่วนเข้ามาได้เลยตามนี้เลยนะคะ ต่อมาช่วงท้ายคลิปมา ช่วงท้ายคลิป มีองค์เดียวค่ะ มีองค์เดียวนะ มีองค์เดียวอันเนี้ย เจ็ดร้อยบาทรวมส่งองค์นี้ นะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่ง นี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่ง เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทอง เนื้อรักนี่ค่ะ เห็นไหม แห้งๆเลย เป็นรักแบบแห้งๆนะคะ รักแท้แห้งๆเลย บ่งบอกถึงอายุการใช้งานเลยค่ะนี่ เป็นรักแห้งๆเลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งงดต่อรองค่ะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งงดต่อรองนะคะ องค์นี้ นะคะ ลงรักถักเชือกนะคะ ปิดทองรักแท้ด้วยนะ นี่ค่ะ ดูการถักเชือกนะคะ นี่องค์เดียวค่ะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะคะ งดต่อรองแล้วนะคะ ต่อมา องค์สุดท้าย องค์เดียวเหมือนกัน องค์สุดท้ายเลย พันห้าร้อยบาทรวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่ง นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่ง เป็นเลี่ยมเงินเก่าค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะ เดี๋ยวดูเนื้อพระนะคะ ดูเนื้อพระ นี่ค่ะ นี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ มีเม็ดแร่นะคะ เม็ด เม็ดแร่ให้เห็น แล้วก็เม็ดอะไรไม่ทราบนะคะ แดงๆไม่แน่ใจว่าใช่ดอกมะขามหรือเปล่านะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ย ดูเงิน เงินเป็นแบบนี้เลยค่ะ เงิน เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ งดต่อรองทุกกรณีนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะ ด้านหลังจะเป็น ด้านหลังองค์พระจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังองค์พระ นี่ค่ะ เลี่ยมเงิน อันนี้ขอบข้างนะคะ ขอบข้าง นี่ค่ะ อ่า สวยๆนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ องค์นี้ งดต่อรองทุกกรณีแล้วนะ มาท้ายคลิปนี้ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย น้องขอบคุณมากจริงๆนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ อ่า แอดไลน์เข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะคะ พยายามที่จะหาที่แบบว่า เอ่อ ซอฟต์ๆกว่านี้หน่อยเนาะ ถ้าเกิดได้แล้วก็เดี๋ยวน้องจะมาทำคลิปให้ชมใหม่นะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ